สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ทักทายกันโดยเฉพาะ FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง คลิปแรกของมื้อนี้มาทักทายเว้าจากันพี่น้อง จอบส่องเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในช่วงหยุดพักผ่อนแบบนี้อยู่กับครอบครัว เฮ็ดหยัง ไปไสมาไสแน่เนาะ มื้อนี้แต่เช้าแต่เช้าเลยค่ะพี่น้องค่ะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งไปที่ผาหมออีแดงนะคะ ผาหมออีแดงอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารค่ะพี่น้อง อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็อยู่ใกล้แถวนั้นก็จะมีน้ำยืนน้ำขุ่นนะ คือเป็นเขตพื้นที่ใกล้ๆกับสองจังหวัดเนาะ อุบลราชธานีกับศรีสะเกษนะคะพี่น้อง ก็จะมีในส่วนของจุดชมวิวนะคะพี่น้อง จุดชมวิวผาหมออีแดงนี่ โอ้ย เป็นที่นิยม โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวพี่น้อง โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวถ้าเฮาไปนี่เนาะ ทะเลหมอกพี่น้อง ว่าแม่นปุยเมฆนะคะ ลอยมาใกล้ๆเฮาเลยทีเดียวนะคะ เขาจะขาวนวลแบบสวยงามแฮง ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนี่แนะนำให้พี่น้องมาเที่ยวพิเศษ แต่สำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง ว่างยามใดไปยามนั้น <laughs> ว่างยามนี้ไปยามนี้ก็พอได้เห็นอยู่พี่น้อง ได้เห็นทะเลหมอกจางๆแน่ แต่กะภาพวิวทิวทัศน์สวยงามนะคะพี่น้อง ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เนาะ แนมไปสุดลูกหูลูกตาพี่น้องพู้นแหล้ว ไปแนมส่องไปเบิ่งพี่น้องทางฝั่งกัมพูชาพี่น้อง เพราะว่าเป็นเขตติดต่อเนาะ เป็นเขตชายแดนติดต่อระหว่างกัมพูชากับไทยเฮานะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าแนมสุดลูกหูลูกตานะคะ ก็จะ นี่คืออุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะคะพี่น้อง ที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเที่ยวมื้อนี้ ถือว่าเป็นไกด์นำเที่ยวในเขตจังหวัดศรีสะเกษจุดแรกนะคะพี่น้อง ที่ไปแวะเนาะ ที่ไปถ่ายรูป อันเว้าก็เว้าเรื่องถ่ายรูปนี่พี่น้อง ไปไสก็มีแต่ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ ไปผาหมออีแดง ไปเขาพระวิหาร อันอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง ถ่ายรูปนำแน่ลูก ว่าซั่น <laughs> ไปไสก็มีแต่อุ๋งอิ๋ง ซ้ายก็อุ๋งอิ๋ง ขวาก็อุ๋งอิ๋ง พี่น้องเอ๋ย ถ่ายรูป FC อุ๋งอิ๋ง มีทุกที่แห่งเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องเอ๋ย โอ้ย บ่คลาดสายตา FC ไปได้เลยนะคะ บ่ว่าสิย่างไปทางใดเนาะ นี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าของแท้ว่าซั่นเนาะ ดังจริงของแท้คือว่านะคะ อุ๋งอิ๋งถ่ายรูปนำแน่จ้ะ อุ๋งอิ๋งถ่ายรูปนำแน่ลูก ไปไสก็มีแต่เอฟซีพี่น้อง ไปเที่ยวผามออีแดง ก็มีแต่เอฟซีขอถ่ายรูปนำ คือว่านะคะ จะมีจุดชมวิว จะมีในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยว คือจั่งเห็นแม่หน่อยไปไหว้นะ จะมีสถูปนะคะ จะเป็นสถูปคู่ค่ะพี่น้อง อยู่ที่ผามออีแดง อยู่ที่เขาพระวิหาร เห็นแม่หน่อยไปไหว้ขอพรอยู่นะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อีกหม่องหนึ่งในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นจุดชมวิว เป็นจุดเช็คอิน ไปถ่ายรูป ไปเก็บบรรยากาศสวยๆ งามๆ วิวทิวทัศน์สวยๆ นะคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติ ถือว่ามื้อนี้อุ๋งอิ๋งเป็นไกด์นำเที่ยวในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะคะพี่น้อง นี่คือเขาพระวิหาร จุดแรกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอันไปไสอีก เดี๋ยวจั่งเว้าในคลิปต่อไป แต่ว่าเว้าจุดแรกนี่คือผามออีแดง เขาพระวิหาร จังหวัดศรีสะเกษนะคะ แล้วก็พื้นที่แถวนี้ก็จะใกล้ๆ กันกับเขตอำเภอน้ำขุ่น อำเภอน้ำยืนพี่น้องคะ ใกล้ๆ มาทางอุบลนำจั่งซี้เนาะ คำว่าใกล้นี่พี่น้อง ห่างจากสาวน้ำยืนนี่ 100 กว่ากิโลนะคะ <laughs> บ่แม่นว่าใกล้นี่ เอ้า คือบ่ไปหาลูกสาวอยู่ใกล้ๆ หนึ่ง บ่แม่นเด้พี่น้อง คำว่าใกล้นี่ก็คือ 100 กว่ากิโลอยู่เด้ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งมีโอกาสวันหยุดพักผ่อนกะไปเที่ยวเนาะ ไปเที่ยวถือว่าโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษไปนำพี่น้องค่ะ นี่เป็นพรีเซนเตอร์ เป็นโปรโมทไปในโตเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ่ายคลิปออกมานี่ โอ้ย เอฟซีอีหล่าอุ๋งอิ๋งทั่วโลกว่าซั่นเนาะ อันจากผู้ที่บ่ทันเคยมาก็อยากมาเด้พี่น้อง แม่นบ่ เห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปไส ข้อยเลยอยากไปนำโลด แม่นบ่ <laughs> เห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเที่ยวไส ข้อยก็อยากไปนำโลดจั่งซี้นะคะ ผู้ลางคนบอกว่า เออ เคยไปเที่ยวแล้วก็คิดฮอดคิดถึง อาจจะอยากกลับมาเที่ยวอีก แนะนำให้มาช่วงหน้าหนาวเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งทะเลหมอกงามๆ นะคะ ช่วงหน้าหนาวนี่จะสวยงามเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะคะ แนะนำเป็นพิเศษ หรือว่าผู้ใด โอ้ย ข้อยอยู่ใกล้ๆ หนึ่ง บ่ทันได้ไปจักเทื่อ ก็คิดอยากไปเด้พี่น้อง บัดตานี้ แม่นบ่คะ คือๆ บ่ <laughs> คือๆ อยู่ เจ้าเว้ามาคือๆ อยู่ เดี๋ยวหนาวนี่ต้องไปให้ได้จั่งซี้นะคะพี่น้อง หลายหลายคู่หลายคนเนาะ กะเบิ่งกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง หรือว่าผู้ที่อยู่ในเขตพื้นที่ศรีสะเกษ อุบลราชธานี แถวน้ำยืนน้ำขุ่นจั่งซี้เนาะ ก็อาจจะมีความรู้สึกว่า โอ้ย ข้อยคิดฮอดบ้านเด้ เห็นผามออีแดง คิดฮอดบ้าน อยากเมือบ้าน อยากเมือเที่ยวคืออีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเที่ยวเด้ จั่งซี้แม่นบ่คะ มันก็คิด เฮ็ดให้เฮารู้สึกได้หลากหลายความรู้สึกพี่น้อง เฮ็ดให้คนรู้จักเพิ่มขึ้น เฮ็ดให้คนที่รู้จักอยู่แล้ว หวนคิดถึง สถานที่หม่องนี้ สถานที่ท่องเที่ยวแม่นบ่คะ เฮ็ดให้คนอยู่ใกล้ที่ยังบ่ทันได้ไปเที่ยวก็อยากไปเด้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นแค่คนไกลเท่านั้น คนอยู่ใกล้ที่บ่ทันได้ไป ก็มีความรู้สึกว่าอยากไปเที่ยวคือกัน แต่แนะนำพิเศษพี่น้อง ถ้ามีเวลานั้นอย่าพลาดในช่วงหน้าหนาวนะคะ ทะเลหมอกงามแฮง วิวสวยแฮงพี่น้องคะ ไปค้นเบิ่งรูป ผู้เขาเจ้ามาในช่วงหน้าหนาว ขนาดว่าเห็นนำอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย บ่แม่นหน้าหนาวนะพี่น้อง ไปยามเช้าๆ ลมเย็นเลยทีเดียว อีหล่าบอกหนาวว่าซั่น <laughs> ไปแต่เช้านี่ ลมแฮงเลยมื้อนี้เนาะ อีหล่าบอกหนาวเลยนะคะมื้อเช้านี่ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดมาหน้าหนาวนี่ บรรยากาศหนาวๆ เย็นๆ ทะเลหมอกงามๆ ยามเช้า รับแสงตะเว็นสาดส่องลงมายามเช้านี่ งามแฮงพี่น้อง งามแฮง ที่ผามออีแดง เขาพระวิหาร จังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่น้อง นี่ล่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มื้อนี้บอกได้เลยว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ภูมิใจนำเสนอนะคะ <laughs> อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงภูมิใจนำเสนอกับพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง จั่งใดถ้ามีโอกาสแวะเวียนมากะ พี่น้องไปเที่ยวเด้อ อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ เว้าคุยกันเนาะ เบิ่งลูกสาวไปไสมาไส เว้าสู่กันฟัง เห็นไปต่ออีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวคุยกันในคลิปต่อไป คลิปแรกทักทายกัน เว้าถึงผามออีแดง อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร จังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ